สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ หกร้อยยี่สิบห้า แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระเดิมๆ พระบ้านๆมาฝากมากมายเลยค่ะแต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นพระหล่อยอดขุนพลหลวงพ่อตัดวัดชายนารุ่นหนึ่ง เนื้อทองระฆัง จังหวัดเพชรบุรี สภาพดี น่าเก็บ น่าสะสมค่ะ เป็นเหรียญหล่อขนาดใหญ่นะคะ สำหรับองค์นี้ สวยนะคะ ค่ะสำหรับพระหล่อยอดขุนพลหลวงพ่อตัดวัดชัยนารุ่นหนึ่งนะคะ เนื้อทองระฆังสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระนาคปก หล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่สูงประมาณสี่เซนนะคะ สภาพก็สมบูรณ์ค่ะนี่ค่ะ องค์นี้นะคะ ความสูงอยู่ที่สี่เซนนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ เก่านะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อพระนาคปกนะคะ หล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหล่อนาคปกเก่าหลังเรียบเก่ามากไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้นะคะ เก่ามากๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดชอบเก็บชอบสะสมพระเก่าก็จัดเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระหล่อนาคปกเก่าหลังเรียบนะคะ เก่ามากไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองลงยาเคลือบพิมพ์หยดน้ำหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สภาพสวยเดิม น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆเลยนะคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ กระไหลทองสวยลงยาเคลือบปี สองสอง สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสแตมเนื้อเงินลงยารัชกาลที่ห้าเหรียญจำลองเทิดพระเกียรติสมเด็จพระปิยมหาราชวัดพัฒนารามจังหวัดอุดรราชธานีปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะสวยเดิมนะคะเดิมๆเลยนะคะสวยมากเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะคะค่ะสำหรับเหรียญสแตมนะคะลงยาสวยๆรัชกาลที่ห้าเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกุเนื้อดินนะคะหลังอูมเก่าไม่ทราบที่สภาพเก่ามากเลยนะคะนี่ค่ะด้านหน้าจะเป็นลักษณะนี้นะคะส่วนด้านหลังจะอูมๆแบบนี้นะคะไม่ทราบที่นะคะเก่ามากๆเลยนะคะสำหรับขนาดก็ค่อนข้างที่จะโตนิดนึงนะคะความกว้างอาจจะอยู่ที่สองนิ้วได้เลยนะคะเห็นไหมคะ เก่ามากเลยนะคะไม่ทราบที่นะคะหลังอูมแบบนี้นะคะนี่ค่ะถ้าท่านใดต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะก็ตามสภาพนะคะสำหรับพระกุองค์นี้ที่ไม่ทราบที่นะคะ ค่ะสำหรับพระกุเนื้อดินหลังอูมเก่าไม่ทราบที่ขอที่หกร้อยห้าสิบค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเก่าหัวมนนะคะหลังเรียบเก่าไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเก่ามากๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้สังเกตดูได้จากผิวเลยนะคะ เห็นไหมคะผุดมากเลยนะคะเก่านะคะสำหรับองค์นี้นะคะ นี่ค่ะไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จหัวมนนะคะเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกุวัดโพนะคะพระกุวัดโพบางปะอินนะคะเก่านะคะสำหรับองค์นี้ก็ตามสภาพเลยนะคะพระกุค่อนข้างที่จะเก่านะคะเห็นไหมคะสภาพก็เดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้นะคะส่วนมากเนื้อท่านก็จะแก่งจะแข็งนะคะเห็นไหมคะเก่ามากเลยนะคะเป็นพระกุนะคะ กุบางปะอินนะคะ ค่ะสำหรับพระกุวัดโพบางปะอินนะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะ เก่ามากขอที่สามร้อยห้าสิบค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะกับพระกุเก่าๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงเล็บมือนะคะเก่าไม่ทราบที่เก่ามากๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เห็นไหมคะเนื้อขึ้นมันวาวแล้วนะคะเห็นไหมคะมันสวยงามมากเลยนะคะเป็นพระกุพิมพ์เล็บมือนะคะไม่ทราบที่เลยนะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะค่ะสำหรับพระกุเล็บมือนะคะเนื้อผงเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระผงนะคะ พิมพ์ห้าเหลี่ยมหลังเรียบวัดสุทัศน์นะคะเก่านะคะสำหรับองค์นี้สภาพดีค่ะเห็นไหมคะเป็นพระเนื้อผงหลังเรียบวัดสุทัศน์นะคะพิมพ์ห้าเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะหายากนะคะสวยๆแบบนี้นะคะส่วนมากก็เจอแบบล่อยๆนะคะหรือว่าบิ่นบ้างหักบ้างนะคะแต่องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะคะค่ะสำหรับพระกุวัดสุทัศน์นะคะ เก่านะคะ พระเนื้อผงพิมพ์ห้าเหลี่ยมวัดสุทัศน์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะกับพระเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะก็จะเป็นพระเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่สภาพดีนะเก็บหน้าสะสมนะคะก็เมาในบ้านมานะคะไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบหมดหรอกนะคะว่าพระไหนวัดไหนนะคะเห็นไหมคะ แต่บอกได้คำเดียวนะคะว่าเก่านะคะ ท่านก็ไปหาที่เอาเองนะคะบางที่คนขายก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าเป็นพระที่ไหนนะคะดูจาก รูปลักษณะขององค์พระก็คือเก่าเลยนะคะสำหรับองค์นี้ก็เก่าจริงๆค่ะค่ะสำหรับพระเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หกร้อยค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระนางกวักงาแกะเก่านะคะหลังยานเก่าไม่ทราบสำนักนะคะสภาพก็ดีนะคะสำหรับองค์นี้น่าเก็บน่าบูชาค่ะด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะน่าเสียดายไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดรู้ก็จัดเลยนะคะพระเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบสำนักนะคะแกะได้สวยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับพระนางกวักงาแกะนะคะเก่าไม่ทราบสำนักสภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ หกร้อยค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วไม่ทราบปีสร้างสภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะพระก็เดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้ได้มายังไงก็นำมาฝากกันแบบนั้นเลยนะคะค่ะสำหรับ เหรียญเนื้อเงินลงยาหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหนุมานมหาอำนาจหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ไตรมาสปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนื้อโลหะผสมชนวนฝังตะกรุดสามดอกสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้สินสวยมากค่ะเห็นไหมคะยันทั้งองค์เลยนะคะด้านใต้ฐานนะคะฝังตะกรุดสามดอกแบบนี้เลยนะคะพระสวยพระเดิมก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับหนุมานมหาอำนาจนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะมหาชนวนนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระชัยวัฒน์ปั๊มอุ้มบาทถือดอกบัวเนื้อทองผสมเก่าไม่ทราบที่สภาพดีสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะองค์นี้ก็เดิมๆเลยนะคะเก่านะคะเห็นไหมคะ ถ้าท่านใดชอบเก็บชอบสะสมก็จัดเลยนะคะพระเก่าๆเดิมๆแบบนี้ ค่ะสำหรับพระชัยวัฒน์ปั๊มอุ้มบาทถือดอกบัวนะคะเนื้อทองผสมเก่าไม่ทราบที่สภาพดีสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหนบกระไหลทองหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ แหนบก็เดิมๆเลยนะคะถือว่าสวยเดิมนะคะค่ะสำหรับแหนบนะคะหลวงพ่อฤาษีลิงดำสภาพสวยสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปจะเป็นเครื่องรางของขลังนะคะก็จะเป็นตะกรุดเก่าลงรักนะคะอ้วทองแดงนะคะใส่ไส้นะคะไส้ตะกั่วผสมทองแดงนะคะเห็นไหมคะเก่าไม่ทราบสำนักนะคะสำหรับขนาดนะคะความยาวอยู่ที่สามนิ้วนะคะสภาพก็ดีสมบูรณ์เก่ามากๆเลยนะคะ ขนาดนะคะสามนิ้วนะคะสภาพสมบูรณ์นะคะมีอั่วข้างในนะคะแล้วก็มีไส้ทองแดงผสมกับตะกั่วนะคะสวยนะคะแล้วก็สมบูรณ์นะคะสำหรับบานนี้นะคะหรือตะกรุดดอกนี้นะคะเดิมๆค่ะเห็นไหมคะ ถ้าท่านใดชอบเก็บชอบสะสมเครื่องรางก็จัดเลยนะคะเก่าเดิมๆ ค่ะสำหรับเครื่องรางของขลังนะคะตะกรุดเก่าๆยาวสามนิ้วนะคะไม่ทราบสำนักสภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ค่ะสมบูรณ์นะคะสามนิ้วเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหวานหลวงพ่อสำริดวัดดอกไม้บางปะหันอยุธยาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อหวานหลวงพ่อสำริดนะคะสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระเจ้าใหญ่อินแปงวัดมหาวนารามจังหวัดอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญนะคะพระเจ้าใหญ่อินแปงวัดมหาวนารามนะคะสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อไก่ทองวัดบ้านพานแสวงหาอ่างทองสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะหลวงพ่อ ไก่ทองนะคะอ่างทองของเรานี่เองนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อไก่ทองนะคะแสวงหาอ่างทองสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดพระโคะจังหวัดสงขลาไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะองค์นี้ก็เดิมๆนะคะ เห็นไหมคะถือว่าสภาพดีอยู่นะคะเดิมๆค่ะน่าเสียดายนะคะไม่ทราบปีสร้างนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะเหยียบน้ำทะเลจืดวัดพระโคะจังหวัดสงขลาไม่ทราบปีสร้างสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธโสธร เมืองฉะเชิงเทรานะคะหลังยันเหรียญเก่าปีสองสี่ หกศูนย์นะคะสภาพใช้นะคะสำหรับองค์นี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะเก่าๆเดิมๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ด้านหลังเป็นยันนะคะด้านหน้าก็เป็นองค์หลวงพ่อแล้วก็ปีพศชื่อหลวงพ่อบอกเสร็จสับเลยนะคะ เห็นไหมคะสวยนะคะเดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญนะคะ พระพุทธโสธรนะคะ สภาพใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินยิ้มรับทรัพย์วัดไผ่พัฒนาจังหวัดศรีสะเกษสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินยิ้มรับทรัพย์นะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้ อยห้าสิบ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผาวัดไตรสามัคคีปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จังหวัดสมุทรปราการสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อผานะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระนเรศวรมหาราชหลังช้างยุทธหัตถีปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้สวยนะคะเดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญพระนเรศวรมหาราชหลังช้างยุทธหัตถีสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินไม่ทราบปีสร้างนะคะสภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะด้านหลังยันนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะค่อนข้างที่จะสึก บ้างเล็กน้อยนะคะถือว่าใช้มาบ้างนะคะค่ะสำหรับเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรารามวรวิหารไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะกระไหลทองสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหยดน้ำนะคะเหรียญหล่อหยดน้ำนั่งยองเสาห้าคูณพันล้านหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เนื้อเงินปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเป็นเหรียญฉลุนะคะสำหรับเหรียญนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนานะคะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะเป็นเนื้อเงินนะคะสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมมากๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญหล่อเนื้อเงินหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่คูณพันล้านนะคะเป็นเนื้อเงินสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสุวรรณภูมิวิทยาลัยปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กระไหลทองสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญสุวรรณภูมิวิทยาลัยนะคะปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กระไหลทองสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระกิ่งนาคปกนะคะเขื่อนแควน้อยพิษณุโลกชลประทานสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สภาพดีนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเป็นพระปกหรือว่าถ้าท่านใดนะคะคิดว่าเป็นพระประจำวันก็จัดไปเลยนะคะพระปกก็จะเป็นประจำวันเสาร์นะคะสำหรับองค์นี้นะคะก้นกวงนะคะอาจจะที่อุดหายก็ว่าได้นะคะหรือ ตามสภาพนะคะอาจจะมีการใช้แล้วที่หลุด ก้นหรือฐานหายไปนะคะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะก้นเขากวงแบบนี้นะคะตามสภาพค่ะก็ ราคาก็ตามสภาพนะคะถือว่าสวยนะคะสำหรับพระองค์นี้นะคะพระปกนะคะค่ะสำหรับกิ่งนาคปกเขื่อนแควน้อยพิษณุโลกชนประทานสร้างนะคะ ตามสภาพนะคะสำหรับองค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบค่ะนะใช้หน้าบูชานะคะสวยเดิมค่ะและนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ